กีฬาบีกับแฟลตตำรวจนะครับ กีฬาของทีม ลงสนามนะครับ เซตที่1กีฬาบีเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะครับ
ขออนุญาตทุกท่านนะ กลับเข้ามาชมไลฟ์สดใหม่นะครับเพราะว่า ต้องปิดแล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมแฟลตตำรวจนะครับ พบกับโรงเรียนกีฬานะฮะคู่ที่ 9 ในค่ำคืนนี้ครับ
ตำรวจได้แต้ม
สำหรับในรอบแรกของวันนี้นะ จะมีการแข่งขันทั้งหมด 16 คู่นะครับ ในรอบแรกคือ 10 คู่เข้าไปก่อนนะฮะแล้วทีมที่แพ้ อีก 10 ทีมก็มาเตะเข้าใหม่อีก 5 คู่นะฮะ แล้วมีทีมที่ได้บายต้องเตะอีกครั้งหนึ่งเป็นคู่ที่ 16 นะครับ
ลูกดี
วันนี้จะเข้ารอบ 16 ทีมครับ
2-1
ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 2-1 ครับ โอ้แฟลตตำรวจฮะ
ตำรวจได้แต้ม
แฟลตตำรวจในชุดสีแดงฝั่งผู้บรรยายตอนนี้นะครับ ในตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าเบนซ์นะครับในตำแหน่งแบ็ค
3-1
ก็เป็นพี่เก่งนะฮะส่วนตำแหน่งตัวชงก็
ลูกออก
เจ้าเบยนะครับอันนี้เป็นชมรมตะกร้อแฟลตตำรวจสภ.เมืองพิษณุโลกนะฮะ พบกับทีมน้องๆจากโรงเรียนกีฬาอบจ.พิษณุโลกนะฮะ ไอ้หนู วานนิดนึง วานไปตรงโต๊ะนะ ขอกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็เขียนให้หน่อยว่า เบอร์เนี้ยชื่ออะไรชื่อเล่นพอ เพราะว่าเขียนใส่กระดาษให้หน่อย
2-5
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกฝ่ายทุกหน่วยที่ช่วยกันจัดงานการแข่งขันเซปักตะกร้อในงานประจำปีของวัดพิกุลทองตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ให้ผ่านพ้นไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆน้องๆที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ยอมรับจริงๆฮะ ว่า ก็ยุ่งพอสมควรนะครับแต่อยากให้พี่ๆน้องๆเราได้มีโอกาสได้รับชมการแข่งขันเซปักตะกร้อดีๆนะฮะ อาจจะว่างเว้นการบรรยายไปบ้างเพราะว่าวันนี้ผม ต้องมาช่วยน้องๆ ที่เขาอยู่ฝ่ายจัดด้วยนะฮะแล้วก็ต้องลงแข่งเองด้วย ตอนนี้ก็จะ บรรยายยาวแล้วครับยาวแล้วฮะเพราะว่าผมแข่งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ผู้เล่นเป็นผู้หญิงหรือออสครับพี่หนูสวัสดีครับ
2-10
ใช่ฮะใช่พี่หนู
กีฬาได้แต้ม
17ว่าน22 22โอเคครับ ในบางครั้ง ข้อมูลผู้เล่นถ้าผมผิดพลาดประการใด ครับพี่หนูสวัสดีครับ
11
คือเจตนาของอาจารย์ต้านะฮะผมก็เข้าใจครับอาจารย์ต้าต้องการที่เอาน้องๆมาออกสนามเพื่อเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่เพราะว่าปลายเดือนนี้จะมีการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ ก็เลยอนุญาตให้น้องๆลงได้ทั้งทีมเลยครับ
12-3
โรงเรียนกีฬาวันนี้ส่งมาทีมหญิงทั้งหมด4ทีมนะครับส่งมาร่วมต้องขอบคุณจันต้าด้วยฮะ
12-4
ในตำแหน่งหน้าขวาทำของโรงเรียนกีฬาอบจ.พิษณุโลกนะครับหมายเลข17นะฮะ น้องเจ้าว่านนะครับเจ้าว่าน ส่วนตำแหน่งแบ็คหมายเลข22ก็เจ้าหวานนะฮะหมายเลข12เจ้าเฟิร์นนะครับ
13-4
ครับตอนนี้แต้มอยู่ที่13-14ครับพี่เก่งเสิร์ฟไปช่องซ้ายแบ็คลูกนี้เปิดไม่ได้ครับ
นักกีฬาอีกหนึ่งแต้มเกมนะครับ
อีกแต้มเดียวจะเกมนะครับ
4-14
เจ้าหวานลูกนี้เสิร์ฟมาช้ายสุดโอ้โหเป็นแต้มครับเจ้าเบยเปิดไม่ได้ฮะลูกนี้ สวัสดีครับคุณเต้ยครับ ใครนำทีมแฟลตตำรวจนำฮะอีกแต้มเดียวจะเกมในเซตแรกครับลูกนี้มาที่ช่องขวาเจ้าเบนยังเปิดได้อยู่โอ้แต่ว่าออกหลังไปเยอะฮะ เป็นแต้มให้ทีมโรงเรียนกีฬานะครับ
6-14
มาดูการเสิร์ฟของเจ้าหวานลูกนี้มาที่ช่องซ้ายเจ้าเบยยังเปิดได้อยู่ชงกลับไปให้เจ้าเบนเคาะไปเบาๆเจ้าว่านเปิด เจ้าเฟิร์นชงลูกนี้ยังเตะได้อยู่ครับโอ้โหไม่ยอมให้เกมฮะ
14-7
แต้มอยู่ที่14-10ครับจะเกมไหมไปเก่งเสิร์ฟไปที่ช่องซ้ายลูกนี้โอ้โหเจ้าหวานเปิดไม่ได้ครับ ผลการแข่งขันในเซตแรกทีมแฟลตตำรวจ ชนะทีมโรงเรียนกีฬาไปนะครับ
คู่ต่อไปนะคะ ตั้งพาณิชย์เอพบกับกีฬาเอค่ะ
นี่นะครับ จันต้านะฮะถ้าจะเห็นทางด้านหลังนะครับจันต้าครับวันนี้ได้พา น้องๆจากโรงเรียนกีฬาอบจ.พิษณุโลกนะฮะมาเหมือนซ้อมใหญ่นะครับจันต้าเจตนาได้ แจ้งไว้แต่ต้นแล้วว่าไม่ได้คาดหวังนะครับ 3-2 อะไรนะ 3-2 ร้องเด็กเหรอ <laughs> ร้องไหวเหรอพี่หนู <laughs> จำได้ไหมครับไปแข่งที่กิริมาศอ๋อ เดี๋ยวนะ เต้ยลงทีมไหนกิริมาศพอจำได้แต่ว่าจำได้ไม่หมดทุกคนครับต้องขออภัยนะ
นะครับนะครับสองลูกก่อนนะครับ
ถ้าบอกชื่อทีมจำได้ฮะพอจำได้อยู่
เจ็บตัวนะครับ
กำลังจะเริ่มในเกมในเซตที่2ครับระหว่างทีม
0-0
โรงเรียนกีฬาอบจ.พบกับทีมแฟลตตำรวจลูกนี้เสิร์ฟมาเปิดไม่ได้ครับ ตอนนี้โรงเรียนกีฬา เปลี่ยนเอาตำแหน่งแบ็คหมายเลข11มาแทนหมายเลข22นะฮะน้องเบสครับน้องเบส
1-0
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ ลูกออกครับเป็นแต้มให้โรงเรียนกีฬาฮะ เดี๋ยวนะ แต้มทีมเจ๊กปลาสด โอ้โห จำได้ไม่ได้ฮะโอเคครับ ลูกนี้เจ้าเฟิร์นเปิดส่งให้เจ้าว่าน โอ้แต่ลูกนี้สวยครับเจ้าว่านเอาละครับโอ้โหตอนนี้กองเชียร์มาอยู่ใกล้ๆแอดมินแล้ว นี่นะครับอย่างน้อยก็1เป็นสีสัน2ช่วยกันพัฒนานะให้น้องๆได้มีโอกาส พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆครับแฟลตตำรวจยังเปิดได้อยู่ ลูกนี้เจ้าเบนซันมาเบาๆเจ้าวานยังเปิดได้อยู่แต่ว่าไม่ดีส่งย้อนกลับไปลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับแฟลตตำรวจ เคาะเบาๆเจ้าเฟิร์นยังเกี่ยวได้อยู่ได้ไหมไม่ได้นะครับลูกนี้โอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟช่องขวาสุดยังเปิดชงได้อยู่แฟลตตำรวจแตะเบาๆเจ้าเฟิร์นเกี่ยวชงให้เจ้าว่านลูกนี้ล้น เจ้าเบนตีหัวมาจังหวะเดียว ชงกลับไปครั้งห่างโอ้ยยังสันได้ครับ ลูกนี้อ้าวข้ามมาไม่ได้แล้วครับ <laughs> อ๋อ เสื้อสีชมพู ชมเกมกันต่อครับ ลูกนี้ โอ้กรรมการขานว่าเป็นลูกออกนะครับเป็นแต้มให้ทีมแฟลตตำรวจ แต้ม โอ้ลูกนี้ออกครับเป็นแต้มของโรงเรียนกีฬาอบจฮะ เจ้าเปิดยังเปิดได้ชงได้อยู่เจ้าว่านว่าไงลูกนี้โอ้โหสั่นไม่ข้ามครับ5-4 ลอง <laughs> เด็กชนะให้น้ำโอ้โหพี่หนู2 ขวดจะได้ไหมเนี่ย <laughs> ลูกนี้เสิร์ฟทัดเน็ตมาสวยงามครับเป็นแต้มให้แฟลตตำรวจ มาดูการเสิร์ฟของเจ้าเบสลูกนี้ไปที่ช่องขวายังเปิดได้อยู่ สั่นมาเบาๆเจ้าเบสลูกนี้ออก แต้มตอนนี้อยู่ที่4-6ครับ เจ้าเบสเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหออกหลังครับ ลูกนี้เจ้าเบสเสิร์ฟออกหลังไปเยอะเลยครับ แต้มอยู่ที่8-4มาดูแฟลตตำรวจเสิร์ฟมาช่องขวาเจ้าเบสเปิดเสียครับลูกนี้ อ๋อครับครับได้ครับพี่หนูครับ9-4เสิร์ฟลูกนี้มาที่ช่องขวายังเปิดได้อยู่เจ้าเฟิร์นชงเจ้าวานว่าไงเตะลูกนี้ไม่ข้ามครับ แต้มอยู่ที่10-4เสิร์ฟลูกนี้เจ้าเบสยังเปิดได้อยู่เจ้าเฟิร์นชงล้นไปเจ้าเบนเคาะข้ามมาเจ้าเฟิร์นชงอีกครั้งหนึ่ง เจ้าว่านสันเตะลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ แก้ไขเจ้าเฟิร์นจับชงให้เจ้าวาน ลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายฮะเจ้าวานเตะไม่ข้ามครับ แต้มอยู่ที่5-12เจ้าเบสเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มครับแฟลตตำรวจเปิดไม่ได้ฮะ เมาตายซะมั้ง น
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
แฟลตตำรวจเสิร์ฟเข้าช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่เจ้าเบสเจ้าวานต้องแก้ไขกลับไป ลูกนี้ ชงอีกครั้งหนึ่งเจ้าเบนเคาะเบาๆเจ้าเฟิร์นงัดขึ้นมาชงห่างนิดนึงโอ้แต่ว่าเจ้าวานยังเตะได้ครับลูกนี้ แต้ม13-7เสิร์ฟมาเจ้าวานเปิดไม่ค่อยดีเจ้าเบสต้องชงให้เจ้าเฟิร์นแก้ไขลูกนี้ไม่ข้ามครับ
กีฬาเป็นเกมจุดแก้เกมครับ 7-14
แต้มอยู่ที่7-14อีกแต้มเดียวจะเกมนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามแล้วครับ สรุปผลการแข่งขัน ทีมแฟลตตำรวจชนะทีม โรงเรียนกีฬาไปด้วยสกอร์2-0